ต้องอธิบายก่อนว่า drawdown เนี่ยจริงๆแล้วความหมายมันคืออะไรนะครับ drawdown ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์การขาดทุนหรือความสูญเสีย ก่อนที่คุณจะกลับมามีกำไรนั่นเองนะครับถ้าอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆครับเปรียบเทียบอย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณเปิดบัญชี หนึ่งพัน เหรียญนะครับและคุณเปิดออเดอร์ซื้อขายครับปรากฏว่าออเดอร์ที่คุณซื้อขายครั้งแรกเนี่ยติดลบไป ห้าร้อย เหรียญเลย หลังจากนั้นครับคุณก็เชื่อมั่นว่าราคาผิดพันตัวนั้นจะย้อนกลับมาครับสุดท้ายมันกลับมาจริงๆครับมันกลับมาทำให้คุณได้กำไรถึง ห้าร้อย เหรียญครับ คุณปิดกำไรนั้นๆนะครับ ภาพรวมก็เท่ากับบัญชีคุณมี หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญใช่ไหมฮะ แต่เปอร์เซ็นต์การดอดาวของคุณจะเท่ากับติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สวยนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ แม้กำไรจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาลบกันแล้วเนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับ ตามตรรกะของการ DrawDown เนี่ยเขาบอกว่าคุณเทรดแบบมีความเสี่ยงครับ เพราะฉะนั้นการ DrawDown มันเลยกลายเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัววัดความเสี่ยงว่าพฤติกรรมในการลงทุนของคุณ ถือว่าเป็นการลงทุนแบบมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แต่ DrawDown ครับก็มีแยกประเภทเหมือนกันนะครับว่า DrawDown แต่ละประเภทบอกอะไรมีอะไรบ้าง วันนี้มาทำความรู้จักกันครับ DrawDown ประเภทแรกครับเขาเรียกว่า maximum drawdown ครับหรือ เอ็ม ดี ดี นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ในการวัดความเสี่ยงที่เกิดขึ้น โดยอ้างอิงจากการขาดทุนสูงสุด และมีกำไรสูงสุดในแต่ละรอบการเทรดนะครับประเภทที่ สอง ก็คือ relative drawdown นะครับหรือ อาร์ ดี ดี นะครับ อาร์ ดี ดี เนี่ยก็คือการวัดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงครับที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นนะครับในช่วงระยะเวลาการเทรดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาของผมมีเปอร์เซ็นต์ drawdown หรือมีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับหรือในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาผมมีเปอร์เซ็นต์ drawdown หรือมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับและประเภทสุดท้ายครับก็คือ absolute drawdown หรือ เอ ดี ดี ครับอันนี้เป็นการวัดความเสี่ยงจากการซื้อขายทั้งหมดในบัญชีเลยนะครับเอาตั้งแต่คุณเริ่มเปิดบัญชีจนถึงเลิกเทรดเนี่ยแหละนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกำหนดว่าคุณจะหยุดเทรดเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครับเขาจะเอาภาพรวมทั้งหมดของเปอร์เซ็นต์การขาดทุนและเปอร์เซ็นต์การได้กำไรเนี่ยมาคำนวณกันนะครับเพื่อหาระยะหรือเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงหรือ drawdown เนี่ยแหละนะครับว่าจะอยู่ในช่วงไหน ส่วนใหญ่ครับถ้าประเภทแรกก็คือ maximum drawdown เนี่ยเขาจะมองที่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนประเภทที่สองครับหรือ relative drawdown เนี่ยจะมองไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนประเภทสุดท้ายนะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ดีที่สุดครับเปอร์เซ็นต์ drawdown หรือเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนี่ยไม่ควรเกิน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าพอร์ตการลงทุนนั้นๆหรือการบริหารการลงทุนนั้นๆของคุณมีความเสี่ยงที่ต่ำนั่นเองนะครับ